เพื่อนๆครับนี่คือสุดยอดเหรียญรัชกาลที่5นะครับรศ122ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆจะมีอยู่ด้วยกัน2บล็อกนะครับชนิดราคา1อัดนะครับหลังพระสยามเทวาธิราชนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่ารอบล็อก122เล็กนะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นบล็อก122เล็กนะครับพบเจอได้น้อยมากๆนะครับเป็นเหรียญตัวติดเลยหายากมากๆเลยในชุด1อัดนะครับในชุดเหรียญ1อัดนี่คือสุดยอดหายากที่สุดนะครับเพื่อนเห็นไหมครับจะเป็น122เล็กแล้วสังเกตนะครับจุดสังเกตที่2นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังแยกตัวเลขไม่ออกนะครับผมมีจุดให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นบล็อก122เล็กเพื่อนๆจำไว้นะครับถ้าเป็นบล็อก122เล็กเนี่ยนะครับ เหรียญเขาจะเป็นแบบพระเศียรกลับเห็นไหมครับ นี่หันไปคนละด้านนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อก122ปกติจะเป็นแบบพระเศียรตรงอันนั้นคือเราพบเจอได้ ทั่วไปพบเจอได้เยอะด้วยนะครับผม พบเจอได้เยอะด้วยแต่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่อย่างที่ผมบอกว่าเป็นบล็อกพิเศษนะครับแต่สภาพนั้นไม่ค่อยสวยนะครับหลักร้อยนะครับแบบนี้ถ้าสวยๆนั้นหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับผมถ้าสภาพสวยๆแชมป์ๆนะเพราะว่าบล็อกนี้หายากจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเหรียญนี้ผมได้มาเป็นบล็อก122เล็กนะครับพลิกมาปุ๊บเห็นไหมครับเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับเพื่อนๆนี่คือหนึ่งใน รูปแบบการสะสมเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากนะครับเผื่อเพื่อนๆมีหรือเพื่อนๆเจอนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตให้ดีนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นเขาจะมีความพิเศษนะครับในแต่ละปีนั้นจะมีบล็อกพิเศษบล็อกหายากบล็อกนู้นบล็อกนี้นะครับเพื่อนๆมันมีความพิเศษครับเพื่อนๆถึงสามารถที่จะสะสมแล้วแยกระดับการสะสมได้นะครับอย่างเหรียญแบบนี้คือสภาพแบบนี้ก็อาจจะไม่สวยก็จริงนะครับแต่ยังมีความชัดอยู่ทั้งด้านหน้าด้านหลังแต่บล็อกเนี่ยหายากแน่นอนนะครับบล็อกแบบนี้หายากแน่นะครับกว่าจะเจอสักเหรียญหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพื่อนๆบล็อก122เนี่ยนักสะสมจะรู้กันดี ผมเชื่อเลยนักสะสมทุกคนจะรู้ดี นะครับแล้วก็มีน้อยคนที่จะมาทำคลิปบอกแบบนี้นะครับน้อยคนมากๆแต่ผมชัดเจนนะครับ ผมชัดเจนผมแจ้งทุกท่านเลยว่าในแต่ละรุ่นเขาจะมีบล็อกพิเศษของเขานะครับอย่างรุ่นนี้122ชนิดอัดก็จะเป็น122เล็กรุ่นนี้ที่มีความนิยมนะครับมีความนิยมในการสะสมในการหาเพราะว่าจำนวนหนึ่งการจำนวนการผลิตน้อย นะครับแต่ละรุ่นนั้นจะอยู่ที่จำนวนการผลิตนะครับเพื่อนๆถ้าจำนวนการผลิตน้อยหายากเนี่ยก็จะมีการเช่าหาที่สูงนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะมีเกณฑ์ระดับในการเช่าหานะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช่เพื่อนๆจะบอกว่า มี แต่และที่สำคัญนะครับต่อให้หายากแค่ไหนนะครับสภาพของเหรียญนะครับจะเป็นจุดในการ ประเมินนะครับผมประเมินการเช่าหานะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับผมบอกก่อนว่าเหรียญที่อยู่ในราคาหลักพันนั้นจะต้องมีความสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆต้องมีความสวยจริงๆอย่างเหรียญนี้ผมก็บอกเพื่อนๆแล้วว่าอยู่หลักร้อยเท่านั้นเองครับหลักร้อยต้นๆด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ